โอ้โห จากนี้ครับพบกับนางร้ายไทยแลนด์แดนโคราชครับน้องขวัญใจ ลูกอ่างทองครับค่ำคืนนี้รับบทเป็น กรรณิกา
สวัสดี ขวัญใจยังจนขาดคนของใจ ฮันนี่แหละนางร้าย บาลง ถ้าความใจยังจนขาดคนของใจฮันนี่แหละนางร้ายบาลง ไม่เคยคืนทอง ขอบคุณและผู้ชมช่วยแชร์ถ้าหากแม่ลืมวันลงถ้าคงไม่มีนางเงินจุกรูมา มา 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 มารักหนูแล้วแม่จะร้องอูหูแอ ร้ายแบบน่ารักหนูรับรองร้ายแบบน่ารักหนูรับรองฮันนี่ละลูกอ่างทองของแท้ของแท้ ขอบคุณค่ะ ตอแหลได้ทุกวี่ทุกวันจริงๆเลย อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคุณแม่คุณพี่ค่ะ เพราะว่าไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งแต่หญิงกติกาเองแต่ง อะไรหรอ โอ้ยตกใจหมดเลย คิดว่าลืมใส่กางเกงในออกมาโอ้แท้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่สาวพี่อาณาขอบคุณกำลังใจจากน้องพันลมแม่คุณพี่
ขอบคุณครับสำหรับรางวัลน้ำใจที่มอบให้กับน้องขวัญนะครับ
แม่นะ ตอแหลมากไม่ดับไปแล้ว ขอบคุณกำลังใจมอบให้ด้วยนะคะพี่แม่แม่ในต่อด้วยนะคะ สิ่งเดียวที่หญิงกรรณิกากลุ้มใจมากที่สุดคุณพ่อคุณแม่คะ มันหมายกับเสด็จพี่ต่างเมืองเอาไว้มาชนี้ก็ยังไม่ได้แต่งงานกันสักทีเรื่องไหนเรื่องนั้นเลยมันแล้วก็มันเลยไม่เคยได้แจ๊ะสักที กลุ้มใจเหลือเกินเดี๋ยววันนี้จะไปกราบทูลถามเสด็จแม่ว่าจะเอายังไงกันแน่เรื่องแต่งงานเนี่ย อ้าว เฮ้ยส้มตำขึ้นแล้ว ดันละมาดันดีตีสามตีสี่พี่ขึ้นมาดันดันละมาดันดีตีสามตีสี่พี่ขึ้นมาดันดันละมาดันเปรี้ยวดันละมาดันเปรี้ยวทั้งเที่ยวโกเที่ยวเราก็จะดัน ดูละพี่ใหญ่เด็กรักแต่นางเอกของเราอาคนดูละพี่ใหญ่เด็กรักแต่นางเอกของเราอามารักกับขวัญใจที่จะมา เอวไว้ไม่ธรรมดา ไปค่ะ
ฉากนี้พบกับนางเอกน้องกิฟอุ้มบุญครับ รับบทบาทเป็นวิไลวันติดตามไปด้วย น้องกระติกคาริสา รับบทบาทเป็นดวงดาวครับ และน้องใบตองอนิตาเป็นดวงดาดาครับค่ำคืนนี้
เป็นห่วงลูกชาย เจ้า กรรณิกา ทุกวัน ตั้งท่า ทางไทยพูดถึง คุมา นคู่ไม้ คิดแล้วก็ให้ มา มีสมบัติ วัตถุ พระชน มายกเยี่ยงยัง เป็นกันลี สี ดอง ไม่ทำตัวอย่างยโส อีกองค์หนึ่งคู่ น้อง คนยกย่อง เป็นใหญ่ อยู่ ในสำนักตำหนักไหน ไม่เคย ยักย้ายโยกโย ทุกทุกถ้อยคำ สรรเสกมาตั้งแต่ เล็ก จนโต วันนี้ขอรับบทบาท
น้อง น้องตองครับรางวัลด้วยครับ
มีลูกสาวนะแม่ดูสิมีแต่ลูกสาวสวยๆทั้งนั้นเลยทุกวันนี้หวั่นใจอยู่เรื่องเดียวเท่านั้นคือเรื่องการแต่งงานของลูกกรรณิกาลูก เสด็จแม่ไปคะว่ายังไงลูกบอกฉันพูดไม่ออกของแม่ ไปคะเสด็จแม่ เสด็จแม่ฉันจะไม่บอกเรื่องคู่มั่นคู่หมายนี่จะยังไงกันแน่ ฉันมีผัวแล้วไม่มีผัวก็บอกมาตรงๆเลยมาทำแบบนี้มันเหมือนหนังกันไว้อะฉันจะมีผัวไม่มีผัวมันก็มีมันก็อยากเหมือนกัน ไม่ออกตาอยากพูดมาจากไหนเนี่ยลูก อีกหน่อยเกลือแน่เลย อีหนู ลูกไม่บอกแม่นะแม่ก็พอจะเข้าใจมองหน้าก็รู้ใจอ้าปากก็เห็นลิ้นไก่แล้วว่าเจ้าน่ะทุกข์พระทัยเรื่องอะไรเรื่องการแต่งงานใช่ไหมลูก วันนี้เจ้าไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเลยว่าเจ้าจะไม่ได้แต่งงานเพราะวันนี้แม่น่ะตั้งใจเอาไว้แล้วว่าจะเข้าสู่เมืองพระคู่มั่นคู่หมายไปทูลถามเรื่องการแต่งงานของลูกสาวของแม่ว่าเมื่อไหร่ลูกสาวสุดที่รักของแม่น่ะจะได้แต่งงานมีพระสวามีกับเขาสักคนหนึ่งนะลูก ไปด้วยกันนะไปกัน ไปกันเลยลูก ไปลูกไปกับแม่นะลูกนะ ตาย ไปแต่อยากลงมาจากไหนอะฮะ โอ้แม่
ย้อนกลับมาทางด้าน องค์อิน เทวันครับและ อินทุมาศ
พระอนุชาเจ้ากลับมาหรือยังลูก
เดี๋ยวก็คงจะมาหรอกเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
เพดา น้องก็คงจะถึงพระนครแล้วพระเจ้าค่ะ
วันเวลาผ่านไปนานเพียงใด แต่หัวใจ ของพ่อ ยังไม่สามารถตัดใจ ลืมภาพรัก ลืมความเสียสละ ที่แม่ของเจ้าจันเทวี ได้พลีร่างกาย แลกชีวิตให้กับพ่อ
เฉดชื่อ ที่เห็น พระมารดาตายไปต่อหน้าแต่ถึงอย่างไรลูกก็จะอยู่เคียงข้าง
ทำไมแผ่นดินของข้า มันจึงดูเงียบ ดูไม่มีสีสันยังไงแปลกๆ
เกิดเรื่องอะไรขึ้นแน่ๆเลยพระเจ้าค่ะ เพราะว่าลดธงลงครึ่งเสา แถมยังมีผูกผ้าสีดำอาจจะเกิดเหตุร้ายนะพระเจ้าค่ะ
เดี๋ยวข้าจะไปลองถามเสด็จพ่อดู
พระเจ้าค่ะ
พระบิดาพระเจ้าค่ะ วันนี้ แม่กับพัดกลับมาแล้วพระเจ้าค่ะ เอกพันธ์ลูกพ่อ พระบิดา วันนี้ลูกกลับมา พระพักเศร้าหมอง ทหารน้อยใหญ่ต่างใส่ชุดดำ ธงมยุรทุกที่เคยสูงสุดบนยอดเสา บัดนี้ ลดลงเหลือเพียงแค่ครึ่งเสาณผืนแผ่นดินบ้านบรรเดเกิดสิ่งใดขึ้นพระเจ้าค่ะ
ในขณะที่ลูกไม่อยู่ ได้เกิดศึกสงครามขึ้น ระหว่างว่านมาดาเรประเทศของเรา กับลูกแม่น้ำสาละวิน เราก่อสงครามมาช้านาน แรมเดือนและแรมปี ครั้งนี้ก็เช่นกัน พ่อออกไปต้านศึกสงคราม โดยที่พ่อไม่รู้เลย ว่าแม่ของเจ้าจันเทวีติดตามไปด้วย เมื่อครั้งที่พ่อกำลังจะพลาดท่า ต่อพวกชาวสารวิน ในแม่ของเจ้านี่นะลูก จันเทวี รีบเอาร่างมาขวาง คมหอกและคมดาบ จนทำให้แม่ของเจ้าจันเทวี สิ้นลมหายใจเพราะไอ้พวกชาวสารวินนะลูกเสด็จ
สร้างความเสียใจให้กับแม่ของพัด
พระบิดาพระเจ้าค่ะ
ว่าอย่างไรลูก
ลูกอยากจะรู้ว่า ใครกัน ที่เป็นคนลงดาบ ประหารชีวิต เสด็จแม่ของเก้ากระหม่อม
แม่ทัพของชาวสารวิน มันไร้ซึ่งยางอาย มันชื่อว่า ไอ้เนเมียวสุรศรีแห่งสารวินลูก
บัดนี้ลูกขอกองทัพ หวังจะแก้แค้นให้กับเสด็จแม่ได้ไหมพระเจ้าค่ะ
เอาสิลูกพ่อ ถ้าลูกอยากจะแก้แค้น พี่เจ้ากับพ่อและทหารไพร่พลทั้งหมดจะบุกไปแก้แค้นให้จันเทวีแม่เจ้า
รับใส่เก้าพระเจ้าค่ะ นี่เมียว วันนี้มึงกับกู
ทุกคนเตรียมพร้อม
เห็นดีกัน
พระเจ้าค่ะ
เห็นคนไม่ใช่คน เอยคนเช่นไรดูหรือดูทำได้ อยู่สูง หวังไปทวงแค้นคืน เอยตัวกูมันไม่ยอมมันมาลู สู้ตาย ยกทัพไปอีกคา เอยเร่งคาใคร แล้วขยับทัพใหญ่ ในวันนี้
จะตามไปทวงแค้นคืนเอ่ยจันเทวีแล้ววันนี้ตัวข้า ไล่ล่ามัน
จะทวงแค้นกลับคืน เอ่ยให้ราชันเราเองไม่ไหวหวั่น พวกศัตรู
ณแผ่นดิน ม่านมันทะเล กองทัพไปขยี้ของแม่น้ำสารวิน
เวลานี้กูมีคำสั่งให้ไปตามองค์ราชบุตร เหตุไฉนใหญ่เล่าองค์ราชบุตรกูยังมาไม่ถึง
ตอนนี้ ได้ไปตามกลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วขอให้พระองค์ท่านเย็นพระทัยรอก่อนนะพระเจ้าค่ะ
ไปดูสิใครมา
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
ว่ายังไงลูก ว่ายังไงล่ะเพคะเดี๋ยวรอสักครู่นะลูกนะเดี๋ยวแม่จัดการให้นะลูก เพคะเสด็จแม่ นี่
เอ้า ถวายพระโคมพระเจ้าค่ะ
มาอ้าวมาอ้าวอะไร นี่พระองค์ท่านอยู่ข้างในหรือเปล่า
อยู่พระเจ้าค่ะ
ถ้าหากว่าอยู่พาพวกฉันเข้าไปหน่อย
ได้เลยพระเจ้าค่ะ
ไป
เชิญเสด็จระวังสะดุด
มาลูก
ระวังสะดุดนะ เชิญพระเจ้าค่ะ
อ้าวว่าอย่างไรเล่าพระสหาย
คะ ว่ายังไงกันล่ะเพคะพระองค์ท่านนี่พระองค์ท่านทรง พระจะลืมไปแล้วกระมังว่าพระองค์ท่านกับหม่อมฉันเนี่ยได้มั่นหมายลูกสาวกับลูกชายเอาไว้ทำไมแล้วเพคะไม่ยกขันหมากเอกไปแต่งงานกับลูกสาวของฉันสักทีหนึ่ง
แล้วไปนั่งสห่างเหินเลยขึ้นมานั่งด้วยกันข้างบนนี่สิพระสหาย
ไม่เป็นไรหรอกเพคะ
มาประทับด้านบน เดี๋ยวจะเสื่อมเสียพระเกียรติมานี่มานี่
อาจจะไปกันเพคะเสด็จแม่ ไปไหนบอกฉันไปด้วยเดี๋ยว อะไร
อันการมั่นหมายเอาไว้ หาใช่ว่าเรานั้นจะลืมแต่ว่าโดยมีการศึกติดพันจนทำให้แผ่นดินลุ่มแม่น้ำสารวินไม่มีเวลาที่จะเที่ยวสารวนกับงาน
ไม่ลืมเลย
วิวาห์ของ บุตรสาวเจ้า
ทำไมนี่ถ้าหากว่าคู่ลูกนะมันแต่งกันยากมากคู่แล้วก็แต่งงานล่วงหน้าแทนลูกมาแล้ว
<laughs>
เบาๆหน่อยไปคะเบาๆหน่อยใช่ไหมลูก
อายุก็ปูนนี้แล้ว ไม่ได มองเรื่องสตรีให้เด็กรุ่นใหม่เขารักใคร่กันจะดีกว่า
ขอเดชะ บัดเดี๋ยวนี้
พี่เป็นแค่
ราชโอรสเหมวัฒน์เสด็จแล้ว
มาแล้วพี่มาแล้วลูกมาแล้วมาแล้ว
นิเวศกลับมาแล้วองค์เหมวัฒน์ และผู้จัดการส่วนตัวครับ
หล่อมาก
จริงเหรอ
จริง เห็นแล้วจะว้าว
ขอให้ใหญ่ให้ยาวด้วยเถอะ
อะไร อะไรใหญ่ นี่เป็นไงดูลำเป็นไง เป็นไง ตายแน่ใจตายใจสลายแน่
ทำไมลิเกตัวนี้รำเหมือนเขาเป็นหัวหน้าคณะกัน
ใช่ไง วันนี้ครับพระเอกนางเอกของเราทั้งร้องทั้งรำเต็มรูปแบบ
แข็งเนาะ
อะไรแข็ง
นิ้ว
อ๋อ หน้าหนาวช่วงนี้หน้าหนาว
ลำต้นมากมั้ง
ไม่ใช่
มันอัดอั้น
ทำไมอ่ะ
เล่นดำดงไม่ได้รำเลย เลยรำมาตั้งนานเนี่ย
มาแล้วองค์ราชบุตรของพ่อ พ่อไม่ได้เจอเจ้านานสักเพียงไหนแล้วลูกเอ๋ย
นี่ว่าที่ลูกเขยใช่ไหมเพคะ
รวมระยะเวลาที่สำนักดาบ10 ปีผ่านแล้วพระเจ้าค่ะพระบิดา
พ่อส่งเจ้าไปร่ำเรียนสรรพวิชาความรู้ความสามารถ ตอนนี้ถึงเวลาอันสมควรแล้ว ที่แผ่นดินสารวินของเรานั้น จะได้มีกษัตริย์องค์ใหม่ผลัดเปลี่ยนนั่งแผ่นดิน
ข้าพเจ้าน้อมรับทุกสิ่งทุกอย่างที่บิดาจะมอบให้พระเจ้าค่ะ
ด้วยเวลานี้พ่อก็ มีอายุไขมากขึ้นประมาณคงจะต้องเป็นเจ้าที่จะต้องดูแลแผ่นดินสารวินสิ่งแรกนั่นก็คือพ่อจะยกรัตนบัลลังก์แห่งนี้ให้เจ้านั้นได้มีศักดิ์และสิทธิ์ครอบครองว่าขาราชการแทนพ่อจากนี้สืบไปเบื้องหน้า
ขอทรงพระเจริญพระเจ้าค่ะ
และสิ่งที่สองที่พ่อจะมอบให้กับเจ้า สิ่งนี้จะเป็นเครื่องผูกมัดหัวใจของเจ้าไปตลอดชีวิตนี่คือธรรมรงค์วงสำคัญ ตั้งแต่สมัยสมเด็จปู่ของเจ้านั้นได้มอบให้ไว้กับสมเด็จพระราชบิดาพ่อขอยกมัน ให้ไว้กับเจ้า อย่าได้ถอดมันทิ้งเก็บมันเอาไว้ให้คนที่จะอยู่เคียงข้างเจ้าตลอดชีวิต
ได้พระเจ้าค่ะพระบิดา
และสิ่งสุดท้าย นี่คือสาเหตุหลักที่พ่อเร่งตามเจ้ากลับมาเนื่องด้วยว่าพ่อได้ทำการมั่นหมายอิสตรีต่างแคว้นเอาไว้ เพื่อให้เคียงคู่อยู่กับเจ้า พระหัตถ์เบื้องขวาของพ่อ สตรีนางนี้ ให้นามว่ากรรณิกา จากนี้สืบไปเบื้องหน้า นางจะเป็นพระมเหสีเคียงคู่อยู่กับเจ้าจากนี้สืบไป
ไปแล้ว
โอ้คือ
เต็มเต็ม เต็มไม้เต็มมือครับ
ตอนแรกก็โรแมนติกทำปากจูแล้วกูไม่อยาก ได้
อ้าวทำไมอ่ะ
น่าเกลียด
แล้วมึงก็ชอบให้เล่นอย่างนี้พอเล่นอย่างนี้น้องตองน้องติกเขาก็หึงกูกันประจำอย่าเล่นอย่างนี้มากนะเว้ยสามคนเนี่ยเมียสามคนดูแลคุยกันให้ดี
แหม โอเคโว้ย
เมียหลวง
เหรอ
พระบิดา
ว่ายังไงลูก
ข้าพเจ้าเพิ่งรู้จักนาง มันจะสมควรหรือพระเจ้าข้า
ควรไหมคะ
นี่ไม่ใช่คำขอ แต่นี่คือคำสั่งของพ่อ กรรณิกาผู้นี้จะต้องอยู่เคียงข้างเจ้าไม่ว่าประการใดเจ้าก็ห้ามขัด
รับคำบัญชาพระเจ้าข้า
มาเล็ก
พระเจ้าค่ะ
ดูเรื่องหานาทีสิว่าจะมีโอกาสเมื่อไรที่จะได้ เข้าพิธีสยุมพรแล้วเจ้าทำรงวงแหวนนี้
พระเจ้าค่ะโอ้โห ขอเดชะเด็กโอ้โห
โอ้โห
ขออภัยขออภัยขออภัย มึงแม่งเอ้ย มึงไปทางนู้นไปถอยไปทางนู้นขออภัยไหมค่ะก็มือมันจะโชว์กูไม่ได้มองอะไรหมาย
อยู่ฝั่งนี้
พร้อมหรือยังไหมคะ
ข้าพเจ้าต้องสวมแหวนมั่นให้นางหรือพระเจ้าค่ะ
ธรรมรงวงนี้คือสิ่งการันตีว่าเจ้าจะเป็นเจ้าของนางและนางจะเป็นของเจ้าตราบจนชีวิตหาไม่ลูกพ่อ
ได้พระเจ้า
มาสิคะเสด็จพี่
สวมไปก่อน สวมไปก่อน
เอาข้างไหน อ่านเลยลูก
เอาข้างไหนก็ได้จ้ะ
มองนิ้วนะมึงอย่ามองนมมองนมเจอกูนะ เอาแค่มองนิ้วนะ ให้กูมองได้คนเดียวพอ
เป็นอะไร
เสียวแทน
ให้กูร้องไม่ใช่มึงร้อง
อะไร
โอ้
โอ้ย โอ้ย
เดี๋ยว ขวัญ หน้าเมื่อกี้มันน่ากลัวมากเลยนะ
ไอ้หนูนี่เขาเล่นลิเกลูกไม่ได้ถ่ายหนังเอ็ก
เคยตัว
เคยตัว
ข้าจะยอม
หายเคยตัว
สวมตามที่บิดาบอกพระเจ้าค่ะ
ทรงได้โปรดอาชญาโทษให้พ้นเกล้าปัจจุบันนี้กองทัพแห่งม่านมาเลตีหน้าด่านแตกแล้วพะยะค่ะ
ถึงเวลาของเจ้าแล้วลูกพ่อ
พระเจ้าค่ะ
หน้าที่นี้เจ้าต้องเป็นคนดูแลสืบต่อจากพ่อเร่งจัดสรรพกำลังไปให้พวกม่านมันดาเลได้รู้ว่าพวกเราท้าวสารวินก็ไม่ได้อ่อนแอ
น้อมรับพระบัญชาสมเด็จบิดาพระเจ้าค่ะ
ไปรับที่เก้า
เชิญเสด็จพระเจ้าค่ะ
ท่านผู้ชมค่ะรีบไปรีบกลับนะพี่คะ
ไปเลยพี่ค่ะ
อ้าวนี่
ไปเดี๋ยวเราไปเป็นทัพหน้าให้กับพระองค์ท่านกัน
น้องเอ๋ยน้องคำนับเอ๋ยกราบพระบาท นพราชดำริชัย ในสงคราม มันนเร จะมายามย่ำยีเรา จะส่งมัน เข้าเตา จะเผาไฟ ลงครับ
รับด้วยเกล้า